ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
การรับรู้สิ่งที่ไม่มีตัวตนชัดเจนที่เกิดจากสัญชาตญาณมันนั้นเป็นสิ่งเกิดขึ้นในตัวคนเองซึ่งมีความแตกต่างกันในแต่ละคนยิ่งคนที่มีความแข็งแกร่งเท่าไรก็ยิ่งมีการรับรู้ที่ดีขึ้นเท่านั้นมันนั้นอะไรที่ละเอียดอ่อน การรับนั้นไม่ใช่แค่เพียงเป็นความรู้สึกทางพลังวิญญาณแต่ชิงสุยนั้นสามารถปรับแต่งมันออกมาได้เขานั้นสามารถเขียนมันออกมาเป็นเครื่องรางโดยใช้ทักษะที่เขาได้เรียนมากจากหลินซานหาน ชายชราคนนั้นไม่ได้สอนทุกๆอย่างใช้เขาเพียงแค่สอนถึงหลักการและแนวคิดให้กับชิงสุยที่เหลือนั้นเขานั้นปล่อยให้ชิงสุยนั้นศึกษาด้วยตัวเองจากบันทึกบรรพกาลเครื่องรางแห่งสวรรค์ เขานั้นได้เหลือไปเห็นทักษะระดับสวรรค์ที่เขานั้นได้รับมาโดยบังเอิญข้านั้นลืมมันไปได้ยังไงชิงสุยรู้สึกดีเมื่อมองไปที่มันเขานั้นกำลังอยากศึกษาอะไรใหม่ๆในตอนนี้ เขานั้นไม่เข้าใจในตัวเองที่ไม่เขานั้นถึงได้หลงไหลในการฝึกฝนมากมายเพียงนี้ชิงสุยรีบหยิบมันขึ้นมากเขาจำได้ว่าบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งนั้นได้พบเจอมันโดยบังเอิญแต่เขานั้นก็ไม่สามารถฝึกมันได้ ชิงสุยมองไปที่มันและคิดว่าเขานั้นจะสามารถฝึกขึ้นมันได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขาเช่นกันเขาจะไม่คาดหวังอะไรเนื่องจากคำพูดของบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งในก่อนหน้านี้ ทำให้เขารู้ว่าทักษะระดับสวรรค์เล่มนี้ต้องไม่ใช่ของธรรมดาและมันนั้นต้องไม่ง่ายสำหรับการฝึกฝนกระดาษของมันนั้นทำมาจากวัสดุที่ชิงสุยนั้นไม่รู้จัก ตอนนี้เขานั้นได้นั่งลงในดินแดนหยกยุพราชอมตะเพื่อศึกษามันเขานั้นค่อยๆเปิดมันขึ้นที่อย่างช้าๆในด้วยมือของเขาตันเถียนนั้นเป็นจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้บ่มเพาะ มันนั้นเป็นจุดที่กักเก็บพลังปราณและเป็นจุดไหลเวียนถ่ายทอดปราณทั้งหมดในร่างกายมันนั้นคือจุดกำเนิดแห่งทุกๆอย่างหากเปรียบเส้นลมปราณเป็นดังแม่น้ำลำธาร ตันเถียนนั้นก็เป็นดังมหาสมุทรที่ทุกอย่างนั้นต้องไหลมาบรรจบกันเมื่อชิงสุยอ่านไปที่ประโยคแรกเขาเห็นถึงประโยคเบื้องต้นเกี่ยวกับตันเถียนมันนั้นเป็นพื้นฐานของพื้นฐานที่ผู้บ่มเพราะทุกคนนั้นต้องรู้ ชิงสุยได้ตัดสินใจอ่านต่อไปเรื่อยๆเพราะเขานั้นยังไม่รู้ว่าทักษะระดับสันนี้คืออะไรจุดตันเถียนที่อยู่ใต้สะดือลงไป3 นิ้วมันนั้นมีชื่อว่าจุดธรณีและมีอีกส่วนที่อยู่ด้านล่างของจุดลมปราณฉานจง ซึ่งมันนั้นอยู่ล่างลงไป3 นิ้วที่นั้นเรียกว่าจุดสวรรค์มันนั้นคือจุดตันเถียนกัวจุดฉานจงนั้นระหว่างหัวนมทั้งสองข้างเป็นจุดตรงที่อยู่ตรงกลางจุดตันเถียนกัว ตอนนี้ชิงสุยเข้าใจแล้วว่าทำไมท่านบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งถึงกล่าวว่ามันเป็นโชคดีที่ได้เจอกับทักษะดังกล่าวเพราะมันนั้นเป็นทักษะในการบ่มเพาะจุดตันเถียนกัวในตำนานแต่ชิงสุยนั้นไม่รู้สึกอย่างนั้นในตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งมันให้กับเขาแต่มันนั้นก็อาจเป็นโชคร้ายถ้ามีใครรู้เรื่องนี้เข้ามันนั้นอาจทำให้เกิดสงครามระหว่างเก้าทวีปได้เลยชิงสุยนั้นไม่สามารถสงบนิ่งได้อีกต่อไป เขานั้นเริ่มต้นฝึกฝนทักษะระดับสวรรค์อย่างจริงจัง สี่ชั่วยามผ่านไปชิงสุยนั้นยังคงฝึกฝนมันอยู่มีผู้คนมากมายที่รู้เรื่องจุดตันเถียนกัวแต่ก็ไม่มีใครสักคนที่สามารถบ่มเพาะมันได้ทักษะในการบ่มเพาะมันนั้นเป็นทักษะที่แทบจะไม่มีอยู่บนโลกแห่งนี้ และมันนั้นก็เป็นทักษะที่ไม่อาจจะประเมินค่าได้อย่างไรก็ตามตอนนี้เขานั้นกลับไม่คิดว่ามันนั้นลึกลับเท่าไรจุดตันเถียนกัวนั้นมีความสัมพันธ์กับจุดตันเถียนรากฐานของตันเถียนกัวนั้นสอดคล้องกับจุดตันเถียน อย่างมากหากจุดตันเถียนนั้นได้รับความเสียหายตันเถียนกัวนั้นก็จะได้รับความเสียหายเช่นกันแต่หากจุดตันเถียนนั้นได้รับความก้าวตันเถียนกัวนั้นก็จะได้รับความก้าวหน้าเช่นกัน แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ต่างกันจุดตันเถียนกัวกว่าจุดตัวเถียนนั้นมีขนาดไม่เท่ากันหรือสามารถบอกได้ว่าจุดตันเถียนกัวนั้นแข็งแกร่งกว่าจุดตัวเถียนนั่นเองระดับพลังของจุดตันเถียนกัวนั้นจะมีอยู่10ระดับ เมื่อทะลวงผ่านข้ามไปได้ก็จะเข้าสู่ขอบเขตพลังระดับใหม่ทุกระดับของพลังนั้นสามารถเพิ่มพละกำลังและพลังป้องกันให้กับผู้ที่บ่มเพาะได้1 ล้านจิน และยังสามารถเพิ่มความเร็วและพลังจิตวิญญาณให้ผู้บ่มเพาะได้อีกระดับหนึ่งทุกๆระดับสามารถเพิ่มพละกำลังและพลังป้องกันให้กับผู้ที่บ่มเพาะได้1 ล้านจินชิงสุยทำตาโตเมื่อชิงสุยคิดถึงเรื่องนี้ เขานั้นแทบจะคลั่งตายนั้นหมายความว่าถ้าเขานั้นสามารถไปถึงระดับที่10เขาจะได้รับพละกำลังเท่ากับ10 ล้านจีนและเทียบเท่ากับ1อาณาจักรเลยในตอนนั้นถึงแม้ทักษะนี้จะดูไม่ลึกซึ้งอะไรมากแต่มันนั้นก็ไม่ได้ง่าย อย่างที่เขาคิดมันนั้นเป็นทักษะที่ไม่ยากในการทำการบ่มเพาะแต่เป็นอะไรที่ยากลำบากมากในการทะลวงข้ามไปสู่อีกระดับมันนั้นมีความยากเท่ากับการทะลวงข้ามไปสู่อีกขั้นของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามเขานั้นไม่ได้ย่อท้อต่อมัน เขานั้นยังมีเวลาอีกมากมายในอนาคตและทักษะนี้นั้นก็จะเป็นทักษะติดตัวเขาไปจนตาย มันนั้นจะเติบโตขึ้นไปพร้อมกับเขาเรื่อยๆไม่ว่าทางข้างหน้าในอนาคตจะเป็นอย่างไร มันนั้นก็จะก้าวก้าวปอย่างช้าช้าพร้อมกับเขา ชิงสุยนั้นตระหนักแล้วว่าเขานั้นต้องบรรลุทักษะนี้ให้ได้ ในช่วงเวลาที่เขาออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่ท้าทายในโลกแห่งเก้าทวีปแห่งนี้ มันนั้นจะเป็นปัจจัยที่ผลักดันเขาให้บรรลุทักษะนี้โดยใช้เวลาไม่นานอย่างแน่นอน ชิงสุยใช้เวลากล่าวครึ่งวันในการศึกษาทักษะดังกล่าวมันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำความเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดในครึ่งวัน แม้รายละเอียดของมันจะยุ่งยากและน่าปวดหัวแต่ชิงสุยนั้นก็ยังไม่ลดละความพยายามเขานั้นคิดว่านี้คือการฝึกฝนอย่างหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเขา เมื่อทำความเข้าใจมันได้ระดับหนึ่งชิงสุยได้กลับไปทำการฝึกฝนตามปกติของเขา การผสมผสานทักษะทุกๆอย่างเข้าด้วยกันนั้นทำให้เขาได้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝันในอดีตเขานั้นมักทำสมาธิก่อนและหลังการบ่มเพาะเสมอพันคอนกัมปนาทฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์เคล็ดผลานวานอน ชิงสุยได้ฝึกฝนพวกมันสลับกันไปมาอย่างรวดเร็วเขาได้สลับมันไปมาในช่วงพริบตาของเขาเท่านั้นฝ่ามือสังหารเทวอัศนีอย่างเคยเป็นฝ่ามือสังหารเทวอัศนีของเขานั้นยังคงอยู่ในดินแดนสัจธรรม ความแข็งแกร่งของมันยังคงอยู่ที่ระดับ 30% น่าเสียดายที่เขานั้นไม่สามารถไปสู่ดินแดนที่สูงกว่าได้ในตอนนี้ และเมื่อเขานั้นปราณกระทิงคลั่งของเขา มันนั้นสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้อีก 40% จากนั้นเขานั้นได้ผสานมันเข้าด้วยกันทำให้มันนั้นสามารถเพิ่มพลังให้เขาได้ถึง 70% มันนั้นเป็นพลังที่มหาศาลที่เขาไม่เคยคิดถึง นี้เป็นอีกหนึ่งทักษะสนับสนุนที่แข็งแกร่งของเขา พลังของตันเถียนกัวนั้น มาจากความแข็งแกร่งของร่างกายที่เพิ่มขึ้น การเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองนั้นเป็นวิธีบ่มเพาะทักษะดังกล่าว อย่างไรก็ตามทักษะดังกล่าวนั้นก็เป็นหนึ่งในทักษะสนับสนุนมันนั้นจะช่วยเพิ่มความสามารถและพละกำลัง ได้อย่างมีประสิทธิทักษะการบ่มเพาะนั้นมีค่ากว่าทักษะการต่อสู้ เพราะมันนั้นเป็นอะไรที่ยากในหันบ่มเพาะ แต่ในตอนต้นนั้นมันนั้นมักจะอ่อนแอกว่าทักษะการต่อสู้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเรามีความชำนาญ มีความเข้าใจมันนั้นจะส่งผลที่ดีกว่าและแกร่งกว่าทักษะต่อสู้ที่สำคัญความเร็วในการบ่มเพาะนั้นจะก้าวไปได้กว่าทักษะต่อการต่อสู้ในอนาคตความแข็งแกร่งของทักษะต่อสู้นั้นขึ้นอยู่กับทักษะการบ่มเพาะ ยิ่งผู้บ่มเพาะแข็งแกร่งเท่าไรทักษะต่อสู้จะแข็งแกร่งขึ้นตามเท่านั้น นอกจากนี้มันนั้นยังมีผลจากยุทธภัณฑ์ ยาสมุนไพรที่สามารถช่วยเพิ่มพลังในการบ่มเพาะได้ มันนั้นจึงทำให้คนส่วนมากสนใจที่จะทำการฝึกฝนทักษะในการบ่มเพาะมากกว่าทักษะการต่อสู้เพราะการบ่มเพาะนั้นสามารถใช้ปัจจัยอื่นๆมาเป็นตัวเสริมความแข็งแกร่งได้ ทักษะการบ่มเพาะนั้นสามารถแยกออกเป็นทักษะสนับสนุนและทักษะเสริมสร้างร่างกายได้เหมือนเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลของชิงสุย สำหรับทักษะเสริมสร้างร่างกายได้นั้นเป็นการฝึกฝนพลังปราณเพิ่มเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายโดยตรงมันนั้นเป็นทักษะที่หายากแข็งแกร่งและฝึกฝนได้ยากที่สุดในโลกแห่งนี้ ในอดีตชิงสุยนั้นใช้เคล็ดวิชาดอกบัวปราณฟ้าเป็นทักษะหลักในการต่อสู้ เพราะมันนั้นสามารถเป็นทักษะในการจู่โจมและเพิ่มพลัง แต่ในตอนนี้เขานั้นได้เปลี่ยนมาใช้เคล็ดเสริมกายาบรรพกาล และใช้ทักษะเลียนแบบสัตว์อสูรทั้ง9ที่เป็นทักษะสนับสนุนมาเป็นทักษะหลักในการโจมตีในปัจจุบัน ทักษะระดับสวรรค์น้อยกว่าทักษะเสริมสร้างตันเถียนมากกว่า นั้นเป็นดังราชันแห่งทักษะสนับสนุน ถ้าหาใครมีรู้เรื่องนี้เข้า เขานั้นคงตกเป็นเป้าหมายและมันอาจทำให้เขานั้นถูกฆ่าก็ได้ มันนั้นเป็นทุกๆอย่างที่ผู้บ่มเพาะนั้นต้องการจะครอบครอง การมีอยู่ของมันนั้นอาจเป็นภัยพิบัติของผู้ครอบครองก็ว่าได้ ยิ่งทักษะแข็งแกร่งมากเท่าไรก็ยิ่งฝึกฝนยากมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าจุดสูงสุดของมันนั้นจะเป็นที่ทำให้คนอื่นๆนั้นอิจฉา แต่ก็มีคนส่วนน้อยที่จะอดทนไปสู่จุดนั้นได้ ดังนั้นการบ่มเพาะที่ดีคือการเลือกทักษะที่เขากับตัวเอง แม้ทักษะที่อ่อนแอแต่ถ้าเป็นทักษะที่เหมาะสมมันนั้นก็จะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้ทักษะระดับสูง แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ดูถูกเหยียดหยาบทักษะเหล่านั้น เพราะนั้นคือความเป็นจริงของจิตใจมนุษย์ มนุษย์นั้นเป็นพวกที่เย่อหยิ่งและไม่เคยยอมรับในสิ่งที่ตัวเองมี อยากดีอย่างได้ในสิ่งที่ล้ำค่ากว่าผู้อื่น แต่ไม่เคยมองตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และชอบมองข้ามสิ่งที่ตนเองนั้นมีอยู่เสมอ หลังจากนั้นชิงสุยได้เริ่มกลั่นยาเม็ดเสริมสร้างจิตวิญญาณระดับ3ของเขาเพื่อใช้มันในการบ่มเพาะทักษะเสริมสร้างตันเถียนของเขา เขานั้นไม่คาดหวังว่ามันนั้นจะสมบูรณ์แบบทั้งหมด เพราะนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้กลั่นมัน ส่วนผสมหลักได้เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย โชคดีที่เขานั้นมีมันอยู่เขาใช้เวลาแค่เล็กน้อยเท่านั้นในการเตรียมมัน ในตอนนี้เขานั้นสามารถทำได้แค่ยาเม็ดเสริมสร้างจิตวิญญาณระดับ2เท่านั้น ความสามารถของเขายังไม่เพียงพอที่จะสร้างยาระดับที่3ออกมาในตอนนี้ จากนั้นเขานึกถึงยาเม็ดเสริมสร้างจิตวิญญาณระดับที่6ที่เขานั้นได้รับมาจากบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งในก่อนหน้านี้ เขาจึงได้ตัดสินใจใช้มันในการบ่มเพาะทักษะเสริมสร้างตันเถียนของเขา เวลาได้ผ่านไปเร็วมากตอนนี้ชิงสุยได้พักอยู่ที่วังเทวโลกกว่า1 ปีแล้ว มันนั้นเป็นช่วงเวลาแค่พริบตาเท่านั้น ท่านพ่อ เมื่อชิงสุยมาถึงที่พักของชางอูย่าเขาให้เด็กหญิงตัวน้อยๆที่กำลังวิ่งเล่น เธอนั้นกำลังไล่จับกระต่ายที่ว่างมาทางงเขาอยู่ในตอนนี้ ชางเอ๋อของพ่อ ตอนนี้ท่านแม่ของเจ้าอยู่ไหนหรือ ชิงสุยถามเด็กหญิงตัวน้อยๆที่มีอายุเพิ่งครบ6 ขวบไปไม่นาน ท่านแม่กำลังทำอาหารอยู่กับน้าลิ่วลี่และน้าหมิงเยี่ย เดี๋ยวอีกไม่นานท่านแม่คงออกมา เด็กหญิงพูดพร้อมกับหัวเราะและกระโดดกอดคอชิงสุย ชิงสุยมองไปที่กระต่ายราชันทองคำอสูรที่กำลังกระโดดอยู่รอบๆตัวของเขา ในตอนนี้มันได้กลายเป็นสัตว์อสูรของเด็กหญิงตัวน้อยแล้ว มันนั้นไม่ได้ดูร้ายเหมือนเก่า มันนั้นดูเหมือนกระต่ายทั่วไปในตอนนี้ ชิงสุยอุ้มอี้ชางเข้าไปที่ห้องนั่งเล่นในตอนนี้ จากนั้นเขาเห็นชางหวูย่าที่กำลังเพลิดเพลินกับการดื่มชาในตอนนี้ เมื่อชางหวูย่าเห็นชิงสุยก็ยิ้มออกมาและเรียกเขานั้นมาดื่มชาข้างๆเขา เจ้านั้นยังตั้งใจที่จะไปยังเทือกเขาผลบุพชาติอีกหรือไม่ ชางหวูย่าถามขณะที่เขานั้นกำลังจิบชาชิงสุยบยักหน้าของเขา ข้านั้นตั้งใจจะไปที่นั้นในอีก 2-3 วันข้างหน้า ชิงสุยนั้นยังคงนึกถึงแผนที่ขุมทรัพย์ในอดีตที่เขาได้รับมาจากเมืองในทางตอนใต้ ดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะไปยังเทือกเขาผลบุพชาติในตอนนี้เพราะเขานั้นมั่นใจในแผนที่ของเขา บางทีถ้าเขาเข้าไปที่นั้นเขาอาจได้รับผลประโยชน์มากที่เขานั้นไม่เคยคาดฝัน มันนั้นอาจทำให้เป้าหมายในอนาคตของเขานั้นประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น ชิงสุยข้านั้นจะไม่ห้ามเจ้าแต่เจ้านั้นจงระวังตัวอย่างมาก เทือกเขาผลบุพชาติอีกนั้นเป็นหนึ่งในเทือกเขาที่มีชื่อเรียงเรื่องความอันตราย มีสัตว์อสูรที่ดุร้ายเต็มไปหมดในที่แห่งนั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือสัตว์สูตรที่มีสติปัญญาระดับสูง พวกมันนั้นมีความคิดที่หลักแหลมดังคนเรา ฉะนั้นเจ้าต้องระวังตัวอย่างมากนะ ชางหวูย่ากล่าวด้วยความกังวลเขารู้ดีถ้าชิงสุยตัดสินใจทำอะไรไปแล้วเขานั้นจะไม่มีทางเปลี่ยนใจเด็ดขาด ท่านปู่ไม่ต้องเป็นกังวลไปข้ามั่นใจว่าตัวข้านั้นจะไม่เป็นอะไร ชิงสุยยิ้มกลับไป นั้นเจ้าก็จงใช้เวลาที่เหลืออยู่นี่ พักผ่อนอยู่กับลิ่วลี่หมิงเยี่ยเก้อโหลและคนอื่นๆให้เต็มที่เถอะชาง วูย่าหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์แต่ตอนที่เจ้าอยู่ข้างนอกเจ้าจงระวังหอคอยกระบี่ให้ดีโดยเฉพาะตระกูลฐานพวกเขานั้นจ้องที่จะเอาชีวิตเจ้าอยู่ข้าลืมไปในตอนนี้เจ้าไม่เหมือนเก่าอีกแล้ว ด้วยวิหกเพลิงและความแข็งแกร่งของเจ้าพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อีกต่อไปแล้วแต่อย่างน้อยเจ้านั้นก็อย่าได้ประมาณไปละชางหวูย่ากล่าวและจิบชาต่อท่านปู่ไม่ต้องกังวลข้านั้นจะไม่ประมาณ ชิงสุยนึกถึงวิหกเพลิงของเขาถึงแม้มันจะอยู่ในระดับที่3ปราณเทวกษัตริย์แต่ความเร็วและความอดทนของมันนั้นมากมายกว่าสัตว์อสูรรับสูงสุดของปราณเทวกษัตริย์อย่างมาก นอกจากนี้เขานั้นยังมีระฆังสถานจิตและดินแดนหยกยุพราชอมตะของเขาอยู่ด้วยการขัดเกล่าระฆังสถานจิตของเขามาต่อเนื่องหลายปีในที่สุดตอนนี้มันนั้นก็อยู่ในระดับที่5แล้วชิงสุยนั้นยุ่งมากในช่วงนี้ เขานั้นแทบจะไม่ได้เล่นกับเด็กหญิงตัวน้อยๆเลย ในขณะนี้หมิงเยี่ยและลิ่วลี่เข้ามาพวกเขาทักทายอย่างเป็นสุขชิงสุยได้ตัดสินใจไปหาเก้อโหลที่ห้องครัวในไม่ช้า หลังจากนั้นสักครู่เขาก็เดินเข้าไปในห้องครัวเพื่อช่วยเก้อโหลทำอาหารนี้ก็เป็นเวลา1 ปีเต็มที่เธอได้พักอยู่ที่นี้เธอนั้นรู้สึกว่าตอนนี้เป็นบ้านของเธอไปแล้วในตอนว่างชางหวูย่านั้นจะฝึกฝนให้กับ หญิงสาวที่สามในตอนนี้พวกเธอนั้นได้กลายเป็นสาวกระดับสูงของราชวังเทวโลกไปแล้วและที่สำคัญพวกเธอนั้นก็ได้รับการสั่งสอนจากชางหวูย่าโดยตรงถ้าคนอื่นๆรู้เรื่องนี้พวกเขานั้นคงอาเจียนเป็นเลือดออกมา เพราะมันเป็นเรื่องยากที่สาวกระดับสูงนั้นจะได้รับการสั่งสอนจากสังฆราชตัวต่อตัวขนาดหัวหน้าสาวกนั้นยังแทบไม่มีโอกาสเลยชิงสุยตอนนี้ข้านั้นได้อยู่ในระดับเซียนเทียนขั้น7ส่วนพี่สาวหมิงเยี่ยนั้นอยู่ในระดับเทวกษัตริย์ขั้น1ส่วนพี่สาวเก้อโหลนั้นอยู่ในระดับเซียนเทียนขั้น3แล้วลิ่วลี่กล่าวอย่างมีความสุขกับชิงสุยขณะที่พวกเขานั้นกำลังนั่งรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน ไม่เลวเลย ชิงสุยกล่าวพร้อมหัวเราะออกมา นั้นก็เป็นเพราะท่านอาจารย์นั้นได้มอบยาเม็ดส่งเสริมจิตวิญญาณระดับ6ให้กับพวกเรา ทำไมท่านอาจารย์ถึงได้ดีกับพวกเราขนาดนี้ เจ้าพอจะรู้ไหม ลิ่วลี่กล่าวออกมาด้วยความสงสัยไปที่ชิงสุยข้าไม่รู้ ชิงสุยตอบไปตามความเป็นจริง เจ้าไม่รู้หรือแต่ข้านั้นรู้สึกว่าท่านอาจารย์นั้นแปลกออกไป ดูเหมือนท่านอาจารย์นั้นจะสนใจเจ้าเป็นอย่างมากนั้น ชิงสุยเจ้าสามารถพาข้านั้นไปยังมากเทือกเขาผลบุพชาติพร้อมกับเจ้าได้หรือไม่ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จลิ่วลี่ได้กล่าวออกมาพร้อมลุกไปนั่งบนตักของเขา ในตอนนี้ถ้าเขานั้นพาเธอไป เธอนั้นจะต้องตกเป็นของเขาอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันนั้นก็อันตรายเกิดไปสำหรับเธอ ชิงสุยจึงส่ายหัวและปฏิเสธออกมา โดยไม่คิดถึงเรื่องอื่นใดนอกจากความปลอดภัยของเธอ เจ้าจงอยู่ฝึกฝนที่วังเทวโลกแห่งนี้เถอะ ในอนาคตเมื่อข้านั้นแข็งแกร่งมากพอข้านั้นจะพาเจ้าไปท่องทั่วเก้าทวีปแห่งนี้ แม้ว่าลิ่วลี่นั้นจะชอบหาเรื่องเข้าอยู่บ่อยๆ แต่เธอก็รู้ว่าเมื่อไหร่สมควรเล่น เมื่อไหร่สมควรจริงจังถึงอย่างไรเธอนั้นก็พยักหน้าด้วยความไม่เต็มใจอยู่ดี นั้นเจ้าต้องระวังตัวดีๆนะเจ้าสัญญาแล้วว่าจะพาข้านั้นไปท่องทั่วเก้าทวีปแห่งนี้ ลิ่วลี่มองไปที่ชิงสุยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล จากนั้นชิงสุยเอื้อมไปหยิกที่แก้มของเธอย่างเบาๆเขานั้นนึกถึงตอนที่เขานั้นทำให้เธอร้องไห้ในอดีต เขานั้นแทบถูกคนรอบข้างนั้นรุมทำร้าย เนื่องจากน้ำตาของเธอชิงสุยรู้สึกได้ว่าเขานั้นเป็นคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเธอไปแล้วในตอนนี้ นี่เป็นของเจ้า ชิงสุยหยิบถุงแพร่มิติออกมาถุงแพร่มิตินี้คืออันที่เขาได้รับมาจากบรรพบุรุษเมื่อปีก่อน เขาได้ส่งมันให้กับเธอ นั้นมันถุงแพร่มิติชิงสุยเจ้าเป็นคนดีที่สุดในชีวิตของข้าเลย นี้คือรางวัลของเจ้า ลิ่วลี่กอดไปที่ชิงสุยและหอมไปที่แก้มของเขา ชิงสุยนั้นอยากจะจูบเธอในตอนนี้ แต่เนื่องจากหมิงเยี่ยและเก้อโหลนั้นก็นั่งอยู่มันจึงให้เขานั้นทำแบบนั้นออกไปไม่ได้ ตอนนี้เขานั้นอยากเอาหัวโขกไปที่กำแพงแรงมันเป็นความรู้สึกที่อย่างมากจากนั้นเขาได้กลับไปที่ห้องของเขาเพื่อวางแผน1 ปีในโลกแห่งความจริงเท่ากับ30 ปีในดินแดนของเขาตอนนี้เขานั้นสามารถโคจรปราณของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลมาถึงรอบที่179ตามที่เขานั้นคาดการไว้แล้วพละกำลังของเขานั้นได้เพิ่มขึ้นมาอีก2 ล้านจินจากเก่า นั้นเกิดมาจากความก้าวหน้าของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและทักษะการชำระล้างจุดลมปราณของเขาตอนนี้ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเพียงอย่างเดียวโดยปราศจากยุทธภัณฑ์หรือทักษะใดๆสามารถเทียบได้กับความแข็งแกร่งของหนึ่งอาณาจักรแล้วในตอนนี้และในที่สุดเขานั้นก็ได้อยู่ระดับเดียวกับกลุ่มบรรพบุรุษของวังเทวโลกและหอคอยกระบี่ในตอนนี้ และที่สำคัญชิงสุยรู้สึกว่าทักษะเสริมสร้างตันเถียนของเขานั้นกำลังจะยกระดับขึ้นในไม่ช้าโดยมันนั้นเป็นเพียงแค่เวลา1 ปีเท่านั้นสำหรับการฝึกฝนมันแม้ว่าเขานั้นจะออกเดินทางไปยังเทือกเขาผลบุพชาติ ในอีก7 วันข้างหน้าแต่มันนั้นก็เป็นเวลาเท่ากับอีก8 เดือนในดินแดนของเขา เขามั่นใจว่าเวลาดังกล่าวนั้นจะทำให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นไปได้อีกมากมาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ